ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ
อะไรของนายล่ะเนี่ยฮะ
อุ๊ย โอ้ยเหี้ย
กลับมาก็ไม่พูดจาแบบนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ ไหนลองเล่ามาสิ บอกไว้ก่อนเลยนะ นี่แหละข้อเสียใหญ่ของนายเลยอะ เอาแต่เงียบนะไม่ได้ช่วยให้อะไรง่ายขึ้นหรอกนะ ทำเป็นเทพไปก็เท่านั้นแหละ ถึงภายนอกจะดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าจากที่ฉันมองแล้วนายก็เป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนเท่านั้นเองแหละ
คนที่หนีกลับมาบ้านน่ะอย่ามาสอนการใช้ชีวิตกับคนอื่นเลย
ต้องเรียกว่าหนีออกจากบ้านต่างหากเลยอะหมายความว่ามีที่ให้กลับยังไงล่ะ สามีภรรยาทะเลาะกันไหนมีตั้งหลายแบบนะ ก็นะ คนที่ไม่เคยมีแฟนอย่างนายอะนะ ก็คงไม่มีวันรู้หรอกมั้งอ้าไม่ชอบเลยอะกลิ่นหนุ่ม virgin มันฟุ้งเต็มไปหมดแล้วนี่เห็นไหม
เฮ้ยงั้นก็รีบกลับฮะ
มาแล้วมาแล้ว โทษทีนะเทสึโร่
หี
พยายามเข้าแล้วกันนะ โอ้ยมาช้าจังเลยอะนั่งรอจนเบื่อแล้วเนี่ยรู้ไหม
เชอะเป็นแบบนี้ทุกทีสินะ ฮะ ฮัลโหลครับ
เทสโร่เหรอ
เอ๊ะ มีอะไรเหรอใคร
ว่าจะเริ่มถ่ายหนังกันอีกทีก็อาทิตย์หน้านะ ว่างมา
ก็ว่างอะนะ แต่ว่า
แน่นอนว่ารุ่นพี่ก็มาด้วยนะ
เอ๊ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เอ๋ นี่นาย หรือว่าจะคบกับรุ่นพี่อิจิกะแล้วเหรอ
เอออ๋อ เรื่องนั้นตอนเจอทุกคนก็ว่าจะบอกเนี่ย
งั้นก็อย่างที่ฉันคิดสินะ
อืม ก็นะ
ถ้างั้น จะทำยังไงกับคันนะล่ะ
เพราะงั้น ฉันถึงต้องบอกยังไงล่ะ ความรู้สึกของฉันนะ
อือฮะ
เทสโร่ ฉันน่ะ เทสโร่
เออ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่
อืม เอาล่ะ เท่านี้ตอนถ่ายหนังก็คงจะไม่มีปัญหาแล้ว ไม่มีปัญหา อืม ไม่มีปัญหา
คันนะ โทรศัพท์จ้า
ค่ะ เรียกฉันมาที่นี่ทำไมกันน่ะ กะว่าจะทำเป็นนอนพักฟื้นอีกสักหน่อย
ช่างมันเถอะนะตาก็หายบวมดีแล้วนี่
ก็คงงั้นมั้ง
เอาละ
การ์ดเวทมนต์ทำงาน
โหยสึกมันจนได้
สมัยเราเรียนอนุบาลพวกเราก็มาเล่นที่นี่กันบ่อยๆอะเนาะ
นั่นสินะ ทั้งที่ตอนนั้นฉันตัวสูงกว่านายแท้ๆนะ แต่โดนแซงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เธอน่ะชอบมาช่วยฉันตอนฉันโดนรังแกอยู่เรื่อยเลย
ฮึฮึหมัดของคันนั้นน่ะไร้เทียมทานอย่ะ
เท่มากๆเลยล่ะ
หออะไรอ่ะอย่าแหยงพี่ลึก นี่นายคงไม่ได้เรียกฉันมาเพื่อพูดถึงวันเก่าๆใช่หรือเปล่าแล้วเท้าเป็นอะไรไปอ่ะ
ฮะก็นิดหน่อยนะ
อืม แล้วมีธุระอะไรเหรอ
เออคือว่า
อืม ถ้าเรื่องไคโตะคุงแล้วก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะ พอจะทำใจได้บ้างแล้วล่ะ ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก
เอิม
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันกลับแล้วนะ
ฉันคิดว่าเธอกับใครถ้าไปได้ดีก็คงจะดีอ่ะ แต่ว่า ฉันก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นนะ
อ๋อ
ถ้าใครกับรุ่นพี่ไปได้ดีแล้วก็ เธอก็จะได้เป็นอิสระ หวังอะไรลมๆแล้งๆแบบนั้น ทั้งที่ไม่มีทางเป็นจริงได้แท้ๆด้วยซ้ำอ่ะ
เทสึโร่
เที่ยวปั่นหัวผู้หญิงที่ตัวเองชอบแต่สุดท้ายก็ทำให้เขาร้องไห้อ่ะ ไม่จะได้เรื่องอะไรสักอย่างอ่ะ
ผู้หญิงที่ชอบ เหรอ อืมนะนี่นายโกหกใช่ไหมเนี่ย
พูดจริงนะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วอ่ะ
โถเอ้ย อะไรต่อมีอะไรมันก็วุ่นวายอยู่แล้วแท้ๆ อยู่ดีๆก็พูดอะไรมาอีกเล่าอิตาบ้า
นั่นสินะฉันไม่นำมาพูดตอนนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็ พูดออกมาจนได้อ่ะ
เทสึโร่
รู้อยู่แล้วล่ะ เธอน่ะชอบใครใช่ไหมล่ะ
อืม
ต่อให้ใครจะชอบรุ่นพี่อิจิกะเธอก็ยังจะชอบใช่ไหมล่ะ
อืม
ฉันน่ะชอบเธอที่เป็นแบบนั้นนั่นแหละ
อะไรเล่า พูดแต่เรื่องที่ตัวเองอยากจะพูด แล้วทำหน้าทำตาพอใจแบบนั้นน่ะ ฉันน่ะ ฉันน่ะนะ เออเออ
ไม่ต้องฝืนไปหรอก คณะที่เป็นคณะนั่นแหละดีแล้ว
เฮ้ยอย่ามาเที่ยวจับหัวผู้หญิงตามใจชอบนะ ไม่ต้องให้นายพูดฉันก็รู้อยู่แล้วแล้วนะ ขอบใจนะ
จะลองก็ได้นะ
ไม่ร้องหรอกนะ
พวกชอบฝืนตัวเอง
หนวกหูเนี่ย ว่าแต่เธอเนี่ย ไม่ควรจะไปอยู่ที่นี่เลยนะรู้ไหม
ผู้หญิงน่ะหัวดื้อนะ
เธอเนี่ยเข้มแข็งจังเลยนะ
เพราะมีคนที่ชอบถึงได้เข้มแข็งขึ้นยังไงล่ะ ฉันเปลี่ยนตัวเองได้ก็เพราะเทสึโร่คงเลยนะ อืมไม่สิ อย่างน้อยฉันก็คิดที่จะเปลี่ยนตัวเองอยากจะเข้มแข็งขึ้น ให้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้น ขอบคุณนะ
นั่นมันคำพูดของทางนี้ต่างหากล่ะ
ฉันน่ะ ฉันน่ะ
อาม
ใครต่อคุง
อืม อืม ทานิกาวะ หวัดหายแล้วเหรอ กินแตงโมไหม
ไคโตะคุง ฉันน่ะ ชอบไคโตะคุงนะ ชอบมาตั้งนานแล้วล่ะ ชอบมากเลย
ขอโทษนะทานิกาวะแต่ว่าฉัน ชอบรุ่นพี่น่ะ
รู้อยู่แล้วล่ะ ขอบคุณนะ ที่ช่วยรับฟัง มาพยายามถ่ายหนังด้วยกันนะ
อ่ะ ต่อให้ โลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นนิรันดร์ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็จะ กล้องพร้อม
ทางนี้ก็พร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฉากที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าพร้อม เตรียมพร้อม แอ็คชั่น
ขอโทษนะ แบ็คแมน แต่ฉันยังอยากอยู่บนโลกใบนี้ต่อนะ เพราะดาวดวงนี้มีสิ่งสำคัญสำหรับฉันอยู่ เพราะฉะนั้น